นี่จีวรเอ้ย แหมวันนี้เอ็งปะหน้าซะขาวเป็นคนบ้าเชียวนะ
นี่ไม่เรียกว่าบ้า นี่เขาถึงเรียกว่าบ้า
เออ เออสบายใจ
ผมพลทหารจีวรสุรเตโชขอรายงานตัวรับใช้ชาติครับผม
นายเมธาฟ้าแวบแวบรายงานตัวด่วน นายเมธาฟ้าแวบแวบ มารายงานตัวด่วน
เล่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 
พวกมึงแน่ใจแล้วนะ
กูไม่เคยแน่ใจอะไรเท่านี้ในชีวิตมาก่อนเลยวะ
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง
4 ปีที่กูหนีทหารมา
4 ปีที่แม่กูแจ้งเกิดช้า
4 ปีที่ผ่อนผันเรื่อยมาแล้วก็ถึงเวลา
จับใบดำจับใบแดงจับใบดำจับใบแดงจับใบดำจับใบแดง
โอ้ยหนูชอบพวกพี่มากเลยค่ะซื้อทุกอัลบั้มติดตามทุกอัลบั้มเลยนะคะพี่
คนชมไม่ได้นะเต้นโชว์ทุกที
ใช่เลยถ้าเต้นแบบนี้เซ็กออฟไอ
ทุยแม่งไม่ทักกูเป็นสามโทนไปเลยล่ะ